ปูตินเกทับสหรัฐนาโต้ทัพเรือดำน้ำนิวเคลียร์รัสเซียเหนือกว่า ครองใต้สมุทรเรดาร์ทุกชาติจับไม่ได้ วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร Flat Big War ประธานาธิบดีวลาดิมีร์ปูตินแห่งรัสเซีย กล่าวเมื่อเช้าวันศุกร์ บอกว่าเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ของรัสเซียนั้นมีศักยภาพที่จะล่องไปใต้ผืนน้ำแข็งอาร์กติก และทั่วท้องทะเลในโลกนี้ โดยไม่มีใครตรวจจับได้ แม้อยู่ดูออกมาพูดหรือเปล่า ก็ไม่เชิงนะคะ เพราะวันที่ไปประชุมที่阿拉สกา ทรัมป์ก็โออาว่าตัวเองอะส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ไปประกบนะ เหล่านี้เป็นต้น ของรัสเซียอยู่ที่ไหนอยู่เมื่อไหร่ ตรงไหนทั่วโลกนี้ใครก็จับไม่ได้ บลัฟซะเลย เขาพูดที่การประชุมกับคนงานในภาคส่วนนิวเคลียร์ที่เมืองชารอฟ ตะวันออกของมอสโกค่ะ ปูตินย้ำว่าภูมิภาคอาร์กติกนั้นมีความสำคัญต่อการป้องกันประเทศของรัสเซียมาก อยู่ทางเหนือไงคะ ขืนไม่รู้ไม่ชี้เนี่ย มาตีหลังบ้านเสร็จเลย เหล่านี้เป็นต้น ก็เหมือนที่สหรัฐก็กลัวหลังบ้านของตัวเองอย่างบราซิล เวเนซุเอลา แคริบเบียนทั้งหมด เขากล่าวย้ำว่าเรือดำน้ำนิวเคลียร์เชิงยุทธศาสตร์ของรัสเซียนั้นสามารถดำดิ่งลงไปใต้ฝืนน้ำแข็งอาร์กติก สบายๆ และหายไปจากเรดาร์ นี่คือข้อได้เปรียบทางทหารของเรา ยืนยันค่ะ เหนือชั้นกว่าสหรัฐและนาโต้แน่ การวิจัยในอาร์กติกยังคงมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อรัสเซีย เนื่องจากเส้นทางการเดินเรือสามารถเข้าถึงได้มากขึ้น เพราะน้ำแข็งละลายแล้ว นั่นไง ตอนน้ำแข็งปึกเนี่ย มีแต่รัสเซียจีนนั่นแหละไปปักหมุด พัฒนาทั้งกองเรือทั้งฐานเพื่อเปิดทางการขนส่ง แต่วันนี้มันดีขึ้นพอน้ำแข็งละลาย อเมริกามาที มาทีเดียวมาทวง ฉันจะเอาตรงนี้ ฉันจะเอากรีนแลนด์ เหล่านี้เป็นต้น ปูตินบอกว่าในสถานที่แห่งนี้เราได้เปรียบในการแข่งขัน ปัจจุบันรัสเซียเป็นประเทศเดียว ที่มีเรือตัดน้ำแข็งพลังงานนิวเคลียร์ค่ะ นับตั้งแต่ทศวรรษที่ สองพัน รัสเซียก็มีแล้วนะ ได้สร้างเรือดำน้ำนิวเคลียร์ชั้นโบเร แปดลำไปแล้ว เรือลำล่าสุดที่เข้าประจำการคือนายาสโพชาสกี้ค่ะ เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วตอนปลายปี ยังมีอีกสองลำ อยู่ระหว่างการก่อสร้างกำหนดจะเสร็จปลายปีนี้ นั่นคือสิ้นปีนี้รัสเซียมีเรือดำน้ำนิวเคลียร์ สิบ ลำ ปูตินกล่าวเมื่อเดือนที่แล้วว่าเรือดำน้ำนั้นติดตั้งขีปนาวุธบุลวาของรัสเซีย มีพิสัยการยิงไกลถึง แปดพัน กิโลเมตร หรือ สี่พั เก้าร้อยเจ็ดสิบ ไม่ต้องยื่นหน้าไปใกล้ชายฝั่งของอีกฝั่งแล้วค่ะ เอาแค่ห่างมา แปดพัน กิโลเมตรเนี่ยเกือบหมื่นกิโลเมตรเนี่ยก็ยิงได้แล้ว และไม่ต้องถึงฝั่งด้วยก็ก่อคลื่นมหาศาลได้แล้ว เดี๋ยวมาดูกัน ขีปนาวุธตัวไหนร้ายแรงและเป็นไพ่เด็ดของรัสเซีย ที่น่าหวาดหวั่นไม่ว่าจะสหรัฐหรือนาโตหรือชาวโลกเอง ก็คือขีปนาวุธตอร์ปิโดยักษ์ของรัสเซีย สามารถยิงจากเรือดำน้ำนิวเคลียร์นี่แหละ ใส่ฝ่ายตรงข้ามหรือศัตรูพีคสุดเนี่ยโพไซดอนค่ะ ตอร์ปิโดทางยุทธศาสตร์ใต้ทะเลที่ชื่อว่าโพไซดอน รหัสชื่อทางการของรัสเซียนะคะคือ สอง เอ็ม สามสิบเก้า Status หก อันนี้เป็นชื่อที่กองทัพรัสเซียตั้ง จัดเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ใต้น้ำที่น่าเกรงขามมาก และเป็นที่จับตามองของฝั่งตะวันตก เป็นอาวุธชิ้นหนึ่งซึ่งทุกคนก็สนใจ ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนตอนนี้ อยู่กับเรือดำน้ำตัวไหน เพราะปูตินบอกแล้ว จับสัญญาณไม่ได้ เรดาร์ของทุกประเทศทั่วโลก ตอร์ปิโดโพไซดอนนี้ ถูกจัดอยู่ในกลุ่มอาวุธนิวเคลียร์พิสัยไกลแบบอัตโนมัติ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำนี้นะคะ Intercontinental Nuclear Powered Autonomous Torpedo คืออัตโนมัติน่ะ โพไซดอนออกแบบมาเพื่อเป็นอาวุธตอบโต้ภัยคุกคามนิวเคลียร์ มีจุดประสงค์หลักทำลายเป้าหมายสำคัญทางยุทธศาสตร์ของศัตรูนะคะ ไม่ว่าจะเล่นงานเมืองท่าสำคัญ กองเรือบรรทุกเครื่องบิน หรือฐานทัพเรือขนาดใหญ่ของฝ่ายตรงข้าม โพไซดอนนี้เป็นหนึ่งในอาวุธนิวเคลียร์ ของรัสเซียเนี่ยมีอย่างใหม่สุดมี หก ชนิดด้วยกัน ประกาศโดยประธานาธิบดีปูตินเมื่อ หนึ่ง มีนาปี สองพันสิบแปด นู่น ตอนนั้นก็มีแล้วค่ะ แต่เป็นต้นแบบ วันนี้มีประจำการ ไม่บอกว่ามีกี่ลูก แค่ลูกเดียว ก็หายไปครึ่งประเทศแล้ว ไม่ต้องมีหลายลูกหรอก แต่ดูเหมือนจะมีหลายลูก พอพัฒนาแล้วก็หลังจากต้นแบบแล้วก็ผลิตอีก ตั้งแต่ปี หนึ่งแปด และนี่ก็ สองห้า แล้วนะคะ ฉะนั้นแค่ปีหนึ่งหรือสองปีได้หนึ่งลูก อันนี้ก็เยอะแล้วค่ะ ที่สำคัญโพไซดอนเนี่ยไม่ใช่ตอร์ปิโดธรรมดานะคะ แต่สถานะของเขาเป็นยานใต้น้ำไร้คนขับ ว่าไปแล้วก็เหมือนเรือดำน้ำนะ เพราะว่าขนาดใหญ่มาก เขาเรียก Unmanned Underwater Vehicle เป็นอัตโนมัติไม่มีคน เป็นตัวตอร์ปิโดล้วนๆที่มีสถานะคล้ายเรือดำน้ำ ใช้พลังงานนิวเคลียร์ในการขับเคลื่อน ใช้ความเร็วและระดับความลึกที่น่าทึ่งมาก โพไซดอนมีความสามารถในการเดินทางด้วยความเร็วสูงนะคะ หนึ่งร้อย นอต เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถดำน้ำลึกสุดกว่า หนึ่งพัน เมตร ลึกเกินกว่าขีดจำกัดของเรือดำน้ำทั่วไป หรือเรือรบของฝ่ายตรงข้ามส่วนใหญ่ พูดง่ายๆว่าทำให้มันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ที่จะถูกตรวจจับหรือทำลายจากอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำ Anti-Submarine Warfare ไม่มีความหมายสำหรับโพไซดอน เฉพาะปัจจุบันนะคะ จนกระทั่งวันนี้ก็ยังไม่มีประเทศไหนประกาศจะมีอาวุธต่อต้านเรือดำน้ำที่ลงลึกเกิน หนึ่งพัน เมตรได้ นอกจากนี้ไอที่สำคัญมากคือติดหัวรบนิวเคลียร์ มีอำนาจทำลายล้างสูงมาก สามารถสร้างคลื่นสึนามินิวเคลียร์นะคะ Radioactive Tsunami น่ากลัวกว่าคลื่นสึนามิธรรมดานะ พูดไปแล้วก็เหนื่อยใจจริงๆว่ามนุษย์จะต้องสร้างอาวุธที่เหนือกว่าการมาเพื่อปกป้องตัวเอง การปกป้องตัวเองก็ต้องทำลายคนอื่น เมื่อไรมนุษย์จะเลิกที่จะเบียดเบียนกัน อันนี้ก็บ่นไปทั่วนะคะ เอาเป็นว่าโพไซดอนเนี่ยปราบไม่ได้น่ากลัวขั้นสุดสำหรับฝั่งตรงข้ามของรัสเซีย มีความสูงของคลื่นหลายสิบเมตร หากระเบิดใต้น้ำใกล้ชายฝั่ง หรือสามารถนำพาคลื่นกัมมันตรังสีทำลายพื้นที่ชายฝั่งในวงกว้างได้ด้วย ทำให้เมืองท่าหรือเมืองใหญ่ที่ติดทะเลและโดนโพไซดอนยิงแหลกเหลวใช้การอีกไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงคนนะคะ ของก็ราบคนก็ไม่เห็นหายเป็นฝุ่น และนี่คืออีกอาวุธไพ่เด็ดของรัสเซียที่สหรัฐนาโต้หรือประเทศไหนในโลกนี้ก็ยังไม่สามารถต่อก่อนได้ค่ะ
จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ World War Three โดยนาวากาศเอกสำริดทองอิน คำนิยมโดยคุณสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม เพียง สองร้อยยี่สิบ บาท โปรโมชั่นพิเศษจองภายในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหลือเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด บาทแถมส่งฟรี สนใจสั่งจองหนังสือได้ที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ชับซิ ดอท สโตร์ หรือโทร ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม หก เก้า สี่ เก้า สาม